วันนี้รายการ YouDesign จะพาทุกคนมาชม Younique สาขาเกษตรนวมินทร์ ที่นี่ได้รวบรวมห้องตัวอย่างไว้มากมายหลากหลายสไตล์ เผื่อใครเนี่ยที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจในการแต่งบ้านก็สามารถเดินดูกันได้เลย และที่ Younique เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์สั่งตัดให้เข้ากับพื้นที่ระดับมิลลิเมตร มันเลยสามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้ตามความต้องการ และที่สำคัญยังมีดีไซเนอร์คอยให้คำปรึกษา พร้อมออกแบบห้องสามมิติ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตประจำวัน และนอกจากโซนต่างๆของบ้านแล้วเนี่ย ก็ยังมีโซน kitchen ที่ยกฟังก์ชันการใช้งานมาอย่างครบครัน เดินดูกันทั้งวันก็ยังไหว ใครที่สนใจรับชมห้องตัวอย่างเพิ่มเติม สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนีคดีไซน์ ดอท คอม หรือ Index Living Mall ทั่วประเทศ และเจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคน